แล้วก็ทำเส้นโค้ง นะ พับแล้วตัดตามขีดวาด ตัดตามรอยแล้วก็พับ จากนั้น ทบ แต่ละด้านเข้าหากันสี่ด้านนะครับ <coughs> ขออภัย มีไหนแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ย ไปแล้ว กูจะเอากลับมายังไงนี่ ขอขอนิดหนึ่ง อ่ะมาแล้วอ่ะ ก็ ครับ แล้วก็ตกแต่งนะครับด้วย ดอกไม้ ริบบิ้นเจาะเป็นรูแล้วก็มัด เข้าหากันให้มีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่เจาะรูสี่ด้านแล้วใช้ริบบิ้นผูก ใบงานใบที่สองสั่งงานเลยนะครับใบงานใบที่สองเป็นลักษณะการ เลือกชิ้นงานมาหนึ่งชิ้นวาดรูปงานที่สำเร็จแล้วก็เขียนตอบคำถามโดยการเขียนชื่อลงไปงานที่เลือกมีประโยชน์อย่างไรอะไรเงี้ยนะครับนะเนาะ ก็เป็นคำถามง่ายๆนักเรียนได้ได้ใบงานใบที่สองยังลูกเห็นใบงานใบที่สองยังเห็นยัง
ได้แล้วค่ะ
เห็นแล้วเนาะนะครับนะอ่ะ ครูอ้วนก็คงจะมีแค่นี้ใครมีปัญหาสงสัยอะไรไหมครับนี่คือประโยชน์ของชิ้นงานที่ครูเอามาเป็นตัวอย่างนะครับนะ ก็ไว้ใช้ของจุกจิกไว้ไว้อวยพรเพื่อนไว้ กล่องหกเหลี่ยมไว้ใส่ของจุกจิก เป็นการนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ประโยชน์ กล่องของขวัญก็ใช้อวยพรเพื่อนใช้ตกแต่งบ้าน วันนี้วันนี้ครูอ้วนมีเนื้อหาแค่นี้แล้วก็ขอสั่งใบงานนะครับ คือใบที่สองทำหนึ่งใบใบที่หนึ่งใบที่สองให้เสร็จแล้ว ชั่วโมงหน้าเรามาเจอกันเนาะก็ครูอ้วนก็จะ ทบทวนให้นะแกมเฉลยว่าเออมันน่าจะตอบยังไงแนวไหนเพื่อให้เด็กๆได้ทำมาส่ง ตอนมารับใบงานของเดือนกุมภาพันธ์เนาะใครมีปัญหาสงสัยสักถามไหมลูกมีไหม วันได้เวลาพอดี
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะไม่มีนะครับนะเดี๋ยวครูอ้วนขอ หน้าจอแป๊บนึง ถ้าไม่มีใครสงสัยครูอ้วนขอขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเราเราค่อยเจอกันศุกร์หน้านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ใช้มือขวาเนี่ยแต่ว่ากล้องเนาะกล้องมันมันเซลฟี่มันก็เลยกลายกลับด้านกันนะครับบ๊ายบายแล้วค่อยเจอกันศุกร์หน้านะลูก บ๊ายบายครับ
สวัสดี
ค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับขอบใจมากที่ตั้งใจเรียน ขอบใจมากลูกบ๊ายบายสวัสดีครับ